นี่ครับผมเพชรศิลาววรชาครับ
อ่าไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมานานไหมครับ
อืมก็ซ้อมปกติอยู่แล้วแล้วไฟต์นี้มาแทนด้วย
ครับ ครับ
รู้ตัวกี่วัน
วันหนึ่งครับ
วันหนึ่งแล้วมีรายการอยู่ไหม
ก็มีอยู่
มีต่อยวันที่
วันที่สิบสี่ครับ
สิบสี่อ๋อก็เลยเขาเรียกมานี่เลย
ครับ
ก็เลยโอ้โหก็งานด่วนเอาก่อนนะ
ครับ
<laughs> ก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายวอลชาเหมือนเดิม
ครับ
และอยู่นั่นตอนนี้มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเรามั่ง
ก็มีเหนือศิลาชายโทนแล้วก็โคชสิทธิ์
เพื่อ ก็เพื่อเพื่อนเพื่อนพี่น้องในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุ
ครับ สิบเก้า
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักไปปล่อยๆตอนนี้
ห้าสิบเก้า
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอรุ่นพี่นะเพชรเมืองสวง
ครับ ครับ
ไม่เคยต่อยกันเลย
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยและได้ทันดูไหมว่าพี่เขาเป็นมวยแบบไหนสไตล์ไหน
ครับ ก็ดูครับ
มวยสไตล์ที่เราดูมา
ก็ คล้ายๆกันครับ
อ่าแล้ววันนี้เรามาวางเกมวางแผนให้ดี
ก็ตามสไตล์ครับ
ก็ต่อยตามสไตล์เราไปเดี๋ยวมีอะไรค่อยแก้ไขวุ้ยข้างบนเวทีเนาะ
ครับ
ล่าสุดเลยเราต่อยไว้ที่
กองทัพอากาศ
กองทัพอากาศวันนั้นต่อยกับ
ฉัตรพลอยครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนไปเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ร้อยยี่ยี่สิบครับ
ร้อยยี่สิบวันนี้เราต้องมาต่อยร้อยยี่สิบห้าเนาะแล้วต่อยเขาปอนด์หนึ่ง
ครับ ครับ
มีปัญหาไหมเรื่องการต่อนี่
ไม่น่ามีครับ
อืมแล้วเมื่อเช้านี้ขึ้นชั่งแล้วเป็นไง
เกินปอนด์หนึ่งครับ
ว่ามาวิ่งตอนเช้านะยืดเส้นยืดสายหน่อยนึง
ครับ ครับ
แล้วเราหยุดไปทั้งหมดกี่เดือนตั้งแต่ต่อยไฟนั้น
ประมาณสองสามเดือนครับ
สองสามเดือนแต่ก็ไม่ได้ไปไหนนะก็อยู่ซ้อมปกติก็รอรายการแล้วพอดีรายการก็มาวันที่สิบสี่
ครับอยู่ค่ายตลอด ครับ
ก็เลยพอดีเขาโทรมาเลื่อนมาเลย
ครับ
มาวันนี้วันที่ห้าแทนก็พร้อมนะ อ่าร่างกายก็เต็มที่
ครับ
ไฟนี้ได้คุมไหมหรือปล่อยมาเลย
ก็นิดนึงครับ
คุมมาประมาณกี่กิโลได้
ก็ไม่เยอะประมาณ โลสองโลนิด
อืมเราต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ของเราหลักเท่าไหร่
ก็หลักร้อยครับ
ร้อยบวกแล้วนะเราคนจังหวัด
อุดรครับ
อ่าฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากติดตามผลงานครับเต็มที่แน่นอนครับ
อ่าถึงจะมาแทนแต่เต็มที่แน่นอนอ่าวันนี้ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ
ผมเพชรเมืองสรวง ศิษย์ไพงามครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ก็ร่วมเดือน
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ชอโชคครับ
อยู่ที่
กาฬสินธุ์
ก็อยู่ที่เดิมเราใช่ไหมและอยู่นั่นตอนนี้มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมมั่ง
มีพี่ๆน้องๆในค่ายครับ
พวกในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุ
ยี่สิบสี่
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ก็ประมาณหกสิบเอ็ด
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ก็ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราเลยต้องมาเจอกับ เพชรศิลาเคยต่อยไหม
ไม่เคย
ครั้งแรกเลยได้ศึกษาเกมมาต่อยน้องมายัง
ครับ ก็ศึกษามา
น้องมวยสไตล์
มวยซ้ายเหมือนกันฝีมือเหมือนกันครับ
ซ้ายชนซ้ายแล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไงดี
ก็ไปเรื่อยๆครับ
ก็ต่อยตามสไตล์เราไปและล่าสุดเราต่อยไปที่
ตอนที่รังสิตนี่ครับ
วันนั้นต่อยกับ
ดีเสือน้อยดีเสือเล็ก
เป็นเป็นไงบ้าง
แพ้คะแนน
พาไปคะแนนไปวันนั้นต่อยอยู่เวทร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่ร้อยยี่สิบสอง
ร้อยยี่สิบสองวันนี้ต่อยร้อยยี่สิบห้าร้อยยี่สิบหกเลยอะ มาโตขึ้นหรือว่าไงหรือมาแทนหรือว่า
เขามาแทน
ออกเขามาแทนก็เลยปรับเป็นร้อยยี่สิบห้ากับยี่สิบหก
ครับ
เขาต่อให้เราปอนด์หนึ่ง
ครับ
อืมแล้วอย่างร้อยยี่สิบหกนี่เมื่อเช้านี้ชั่งน้ำหนักยัง
เกินจุดเจ็ดครับ
จุดเจ็ดก็คือมาวิ่งตอนเช้านะยืดเส้นยืดสายร่างกายไฟนี้มีกี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาแจ้งเกิดพร้อมชนะกับใครด้วยไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
ครับ ครับ เอ่อสามสี่โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
หลักร้อยครับ
เราคนจังหวัด
กาฬสินธุ์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากถึงแฟนคลับเพชรเมืองสรวงครับวันนี้สู้เต็มที่ครับ
อ่านี่ขอโชคดีนะขอบคุณมากครับโอ